เราไปคุยกับ แขกรับเชิญของเรานะคะซึ่งต้องบอกว่านอกเหนือจากบทบาทของคนที่ติดตามเรื่องเรื่องการเมืองการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยอีกบทหนึ่งของคุณนิกรจำนงเนี่ยนะคะก็คือเป็นคนที่จับเรื่องของความปลอดภัยมา
ครับ อืม อืม
ยาวนานเลยนะคะแล้วก็เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยคมนาคมด้วยนะคุณวิเชษฐ์นะคะปัจจุบันท่านยังเป็นคนที่ทำงานโดยตรงเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะในการเป็นประธานมูลนิธิประชาปลอดภัยแล้วก็ประธานเครือข่ายสมาชิกรัฐสภาไทยด้านความปลอดภัยทางถนนเพราะเมื่อวานเนี่ยสภานี่นะคะเขาก็ใช้เวลาเนี่ยนอกเหนือจากการพิจารณาร่างกฎหมายเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับ
มีการพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยเป็นญัตติด่วนกันเลยนะคุณวิเชษฐ์นะคะก็ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็เรื่องนี้เห็นตรงกันเลยนะคะอยากให้มันเกิดการแก้ไขไม่เกิดปัญหาซ้ำซ้อนกันแล้วก็คงจะมีเวทีนะคะของกรรมาธิการคมนาคมวันนี้อีกนะจะเชิญทางกรมการขนส่งทางบกมาก็พูดง่ายๆว่าเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่มาแรงแซงกว่าทุกเรื่องเลยนะคะไปคุยกับคุณนิกรกันเลยดีกว่าว่าตกลงเอ่อเรานะคะมีเรื่องขาดตกบกพร่องอะไรอย่างไรกันบ้างเพื่อที่จะให้เรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกแล้วกับบ้านไหนใครๆก็ตามนะคะสวัสดีค่ะพี่นิกรคะ
อืมใช่ อืม อืม ครับ อืม
สวัสดีครับคุณอรวรรณคุณวิเชษฐ์ครับก็
สวัสดีครับสวัสดีก่อนครับ
มา มาเจอกันเรื่องนี้อีกแล้วนะครับก็
อืม
<laughs> ใช่ใช่
ผมผมผมจะเพิ่มเข้าไปตำแหน่งหนึ่งเป็นตำแหน่งที่
ค่ะ
เอ่อน่าจะน่าจะเอ่อสอดคล้องสถานการณ์นี้คือ
อืม
เอ่อ ตอนนี้ทางรัฐสภาไทยนี่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เอ่อได้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันและลดอุบัติภัยเพื่อสร้างความปลอดภัยทางถนน
อืม
อืม
อ๋อค่ะ
อืม
รัฐสภาเพิ่งตั้งนะครับ
ครับ
ทราบว่าเมื่อวานนี้
อ๋อค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเพราะว่า
อืม
เราเราจะเอาสภา รัฐสภาคือวุฒิสภากรรมาธิการวุฒิสภามาร่วมกับกรรมาธิการของสภาผู้แทนราษฎรที่สำคัญก็
อืม อืม
ค่ะ
คมนาคมด้วยแล้วล่ะกันนะครับแล้วก็ท่านประธานวันนอร์เหมือนจะลงนามในคำสั่งปรับปรุงปรับปรุงคำสั่งเพราะมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม
อืม ครับ
กรรมาธิคณะกรรมการชุดนี้เป็นของรัฐสภา
อืม
รวมเอาสองสภาเข้าด้วยกัน
อ๋อ
เป็น
อืม
คณะกรรมการเป็นเป็นองค์กรที่สามของโลกคือเดิมเนี่ย
อืม ครับ
แรกๆสามสิบกว่าปีที่แล้วมีของอังกฤษคือแพ็กแล้วก็ตอนหลังเนี่ย
อืม
มาที่ออสเตรเลียมีแล้วก็เราเห็นว่า
อืม
พวกผมพวกเราไปเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็เลยมาเสนอตั้งที่ไทยแล้วก็
อืม
เสนอไปในอยู่ในรายงานความไปทางถนนของสภาชุดที่แล้วนะครับแล้วก็
อืม
ขณะนี้ทางท่านประธานวันนอร์เห็นชอบเพราะท่านก็ดูแลเรื่องความไปทางถนนมาตอนช่วงเป็นรัฐมนตรีคมนาคมได้ได้ได้ตั้งแล้วก็ท่านพิเชษฐ์
อืม อืม
เชื้อเมืองพานเป็นประธานผมเป็นที่ปรึกษานะครับ
อืม อ๋อ
เราเราจะเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องแรกในการดำเนินการก็นัดประชุมแล้วนะครับวันที่ยี่สิบห้าที่จริงนัดไว้ก่อนแล้ว
ครับ
อืม
ไม่ใช่หลังเรื่องนี้ยี่สิบห้า
ค่ะ
อืม
ตุลาคมนี้
อืม
ก็จะเอาเรื่องนี้เข้าทีนี้ ถามว่าจะเอาเข้ายังไงคือตอนนี้คุณอรวรรณครับ
ค่ะค่ะ
เรา จะค้นหาคนผิดเนี่ยผมดูไม่มีประโยชน์แล้ว
อืม
ไปไปต่อดีกว่าเมื่อวานนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีรู้สึกแบบ
ค่ะ อืม
suffer มากเพราะว่าเป็นอีก
อืม
หลาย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 รายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมที่ว่าเราเหมือนป้องกันไม่ได้นะครับเราทำ
อืม
อ่า
มาเยอะ
อืม
สามสิบปีทีนี้ ก็ต้องมาดูกันว่าแล้วเราจะไปยังไงกันต่อนะครับ
ครับ
ประเด็นที่ว่าเมื่อวานมีการพูดกันในสภาคือประเด็นตอนนี้ผมเรียนอย่างนี้ก็ได้ว่าในมือผมเนี่ยมีรายงานความปลอดภัยทางถนนและคมนาคมที่ทำไว้ส่งให้กับสภาไปตั้งแต่วันที่สามสิบมิถุนายนหกสาม และรายงานตรง
ครับ
ค่ะ
นี้ผ่านความเห็นชอบเป็นเอกฉันท์ไปแล้วนะครับจากสภาผู้แทนราษฎรชุดแล้วไปถึงรัฐบาล ชุดชุดก่อนหน้านู้นนะครับถึงแล้วแล้วก็
อืม อืมอืม
ทีนี้รายละเอียดในนี้ผมผมเรียน ยืนยันก็ได้ว่าเรามีประเด็นที่ศึกษาเฉพาะเรามีครบทุกเรื่อง
อืม
เรื่องประเด็นรถโรงเรียนและรถรับส่งนักเรียน
อืม
ค่ะ
อืม
มีข้อ สองจุดสามจุดหนึ่ง เนี่ยกำหนดว่าการการควบคุมมาตรฐานรถรับส่งนักเรียนปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม
ให้ดำเนินการนะครับตามตาม ระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วย การควบคุมการดูแลใช้รถโรงเรียนนะครับ
ครับ
ดังกล่าวกำหนดให้สอดคล้องการรักษาความปลอดภัยรถยนต์ที่ใช้ในการรับขนจ้างรับส่งนักเรียนตามกฎหมายเรื่องมาตรฐานรถมีแล้วนะครับมาตรฐานรถ
อืม
กฎหมายว่าด้วยการขนส่งทางบกอันนี้กรมขนส่งทางบกกำหนดมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องก็คืออุปกรณ์
ค่ะ
อืม
ค้อนอุปกรณ์อะไรต่างๆในรถมีหมดนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
ข้อ สองจุดสามจุดสอง ที่เสนอไปแล้วเนี่ย
อืม
ส่งไปที่รัฐบาลว่าโรงเรียนและสถานศึกษาต้องมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในการเดินทางของนักเรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่เยาว์วัยตรงไหมประเด็น
อืม
ครับควรจะต้องมีการดูแลความปลอดภัยเป็นพิเศษทั้งในการ
ค่ะ
อืม
กำกับดูแลการโดยสารด้วยรถโรงเรียนและรถรับส่งนักเรียนต่างๆเนี่ยร่วมกับผู้
อืม
อืม
ปกครองนะครับแล้วในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการในด้านการศึกษาก็เสนอไปเป็นข้อสี่ในข้อ
ค่ะ ค่ะ
สามจุดหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
จุดสี่ เสนอให้กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายกำกับดูแลการเดินทางไปทัศนศึกษาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ต้องมีการจัดสรรงบประมาณให้เพียงพอนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องรถสองชั้นนะคุณวิเชษฐ์คุณอรวรรณ
อืม
เราให้เงินเขาน้อย
ครับ
เขาก็ไปเช่ารถแล้วก็เดินทางกลางคืนเพื่อจะเด็กจะได้นอนคือ
อืม อืม
save ไปคืนเนี่ยค่าที่พัก
อืมอืม
ไอ้ตรงนั้นก็อันตรายไปอีกแบบคือสรุปว่าเราเสนอไปไปกันหมดแล้วประเด็นปัญหาตอนนี้ก็
อืม
เออ
คือว่า แทบจะไม่ต้องค้นหาอะไรเลยเพราะในระบบเรื่องรถสาธารณะก็มีแล้วอะไรก็มีแล้วเรื่องค้อนเรื่องอะไร
อืม
ค่ะ
ระบุไปหมดแล้ว ทีนี้ต้องมาดูกันว่าแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหน
อืม
นั่นสิคุณนิกร
อืม
ผม
กำลังจะทักอย่างนี้บอกว่า มันมันมีการศึกษาเรื่องนู้นนั้นนี้ในประเทศไทยเยอะแยะมากมายเลยอย่างพี่นิกรบอกเนี่ย
อืม
เห็นหมดตั้งแต่ปีหกสามถามว่าปีนี้หกเจ็ดไอ้สี่ปี ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มีใครทำอะไรกันเลยเหรอคะ
มันมันเป็นอย่างนี้เอ่อคือถ้าเราจะหาคนว่าโทษว่าใครกระทำผิดเนี่ย
ครับ
สิ่งที่เราจะเกิดก็คือว่ามันอาจจะ
เอาเอาความรับผิดชอบดีกว่าค่ะพี่ความรับผิดชอบเนี่ยเออ
ใช่ คือ คือ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ integration การรวมกันทำ
อืม
อืมอืม
เพราะว่า เราจะพูดถึงกระทรวงศึกษาก็ไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่า
ครับ
อืม
ถ้ากระทรวงศึกษาเนี่ยปัญหาถ้าค้นหากันว่าถ้าเลือกรถคือถ้ารถคันนี้ไม่เป็นรถที่ปลอดภัยก็ไม่เกิดเหตุการณ์
อืม
หรือ
อืม
ถ้าทางโรงเรียนเองเนี่ยตรวจสอบรถเสียก่อนว่ารถคันนี้ไม่ปลอดภัยไม่ไม่เช่ารถคันนี้ก็ก็หนึ่ง
อืม
ไม่รู้คือเช่ารถแต่ว่ารถปลอดภัยก็ไม่เกิดใช่ไหมหรือ
ครับ อืม
มีการตรวจสอบแล้วเห็นว่ารถไม่ปลอดภัยก็ไม่เกิดเหมือนกันถูกไหมแต่ตรงนี้มันหลุดทั้งสองข้างใช่ไหมเพราะเนี่ย
อืม อืมอืม
ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าเรื่องนี้มันต้องมีการกำกับดูแลกันกัน
อืม
กันเอาจริงเอาจังเรื่องรถที่ว่าอ้าว
อืม
สิบเอ็ดถังใช่ไหมถังตรงนี้อ้าวแล้วหลุดไปได้ยังไงมันหลุดมาก่อนแล้วแล้วการตรวจสอบแล้วห้าสิบสี่ปีของแคสซีที่ว่าเนี่ยซึ่งในกฎหมายกำหนดว่าสามารถกระทำได้คือมันรั่วตรงนู้นรั่วตรงนี้ดังนั้นเนี่ยเราต้องมารวมตั้งหลักใหม่
อืม ใช่ อืม
ไม่งั้นเนี่ยคุณ
อืม
อืม
อวันครับยี่สิบสามรายที่สูญเสียไปจะสูญเสียเปล่า แล้วก็
ค่ะ
อืม
เสียใจกันได้สักสัปดาห์หนึ่งแล้วก็เราก็ลืมกันไป
อืม
รอให้เกิดใหม่อีก
เดี๋ยวเรื่องก็ต่อไปคุณนิกร
มัน
เอ่อ
มันมันจะกลายเป็นไฟไหม้ฟางอีกเรื่องครับ
ผมผมจะถามในมุมที่ว่า
อืม
คุณคุณนิกรครับคุณนิกรเอ่อคือปัญหาหนึ่งที่เราเจองานงานวิจัยเราก็มีงานศึกษาเราก็มีแล้วล่ะแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยถ้าเราจะว่ากันอันนี้ว่าในเรื่องของเรื่องของรถละกันเพราะว่ามันมันเป็นเรื่องที่สำคัญเรามีการพูดถึงมาตรฐานของรถเรามีการพูดถึงคุณภาพของรถ
อืม
ทีนี้เนี่ยเราได้เห็นปัญหาที่มันมีช่องโหว่ช่องว่างเยอะเลยเรื่องรถเนี่ยนะมาเอาเฉพาะถ้าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของรถอย่างเดียวเนี่ยตอนนี้เราจะต้องทำอะไรบ้างที่มันจะแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วไม่ให้เกิดซ้ำอีกเนี่ยคุณก่อน
กำกับดูแลไงผมพูดคือตอนนี้รายละเอียดเนี่ย
อืม
ระเบียบข้อปฏิบัตินะครับหรือข้อกำหนดของรถเนี่ยมีครบหมดแล้วปัญหาช่องว่างที่จะมีเนี่ยเช่นเช่นแล้วมันต้องไปค้นหาอย่างนี้
อืม ครับ อืม
สมมุติว่าปีนี้เนี่ยปีหกเจ็ดใช่ไหมเราออกระเบียบใหม่มาละ
อืม อืมอืม
กิจกรรมเนี้ยหมายถึงว่าระเบียบว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้จริงๆมีหมด
อืม
ค่ะ
แล้วค้อนมีแล้วเอ่อเครื่องดับเพลิงมีแล้วประเด็นปัญหาคือมีจริงหรือเปล่า
อืม อืม
หรือประตูฉุกเฉินมีแต่ว่าก่อนรถออกเนี่ยมีการตรวจสอบเรื่องมีการเทรนให้ดูเหมือนเรานั่งเครื่องบินหรือเปล่ามีไหม
อืม อืมอืม
อาจจะมีแล้วแต่ใช้ไม่ได้อาจจะ
อืม
ใช้ได้แต่ว่าไม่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 มีคนรถเงี้ย ครูก็ใช้ไม่เป็นเดี๋ยวว่าแต่เด็กเนี่ยคุณได้ยินคุณนวันพูดว่าคุณนวันเองเนี่ยถ้าไปเจอเนี่ยไม่รู้จะออกถูกหรือเปล่า
อืม
ใช่
ใช่ไหม
อืม
มัน
ค่ะ
อืมอืม
มันมันก็เป็นประเด็นเพราะเนี่ยเรื่องรถในประเด็นที่คุณเชษฐ์พูดเมื่อกี้เนี่ย ประเด็นปัญหาก็คือว่าการตรวจสอบขนาดนี้มันมันมันเป็นปัญหาว่าว่า
อืม
มัน
อืม
ปีนึงตรวจครั้งหรือเปล่าแต่ผมผมกำลังมองว่า ถ้าเราพิจารณาเรื่องรถทั่วไปก็รถทั่วไปรถสามศูนย์นี่อันตรายเพราะว่าไม่รู้เขาวิ่งตรงไหนบ้าง
อืม
แล้วก็การตรวจสอบไม่ปีหนึ่งตรวจสอบครั้งหนึ่งหรือต่อทะเบียนทีหนึ่งใช่ไหมหรือ
อืม อืม
สามสามศูนย์
ไม่รู้บริษัทตลอหรือเปล่าอะไรป่ะ
คุณนิกรค่ะขอขอขออนุญาตทักนิดนึงสามศูนย์เผื่อคนไม่เข้าใจสามศูนย์คือรถโดยสารไม่ประจำทางใช่ไหมคะ
รถโดยสารไม่ประจำทางคือรถโดยสารประจำทางตอนนี้เอาละที่ต่างกันเนี่ย
หรือ อ่า
อืม
ชัส
อ่า
อืม
ซีเนี่ยเกินห้าสิบปีไม่ได้แต่รถโดยสารไม่ประจำทาง
อืม
ไม่ประจำทาง
เท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้
อืม
ก็คือเคสที่เราเจอเนี่ยเนาะมันเป็นรถโดยสารไม่ประจำทางนะคะ
อืม
ไม่ประจำทางทีนี้รถพวกนี้
อืมอืมอืม
ครับ
เราดูแลมันเป็นช่องว่างอย่างรุนแรงที่เกิดเหตุลองไปสังเกตดูรถเช่าทั้ง
อืม
อืม
นั้นแหละ ไอ้
ใช่
ค่ะ
ไอ้ที่กรณีคราวที่แล้วที่ทางเอ่อเอ่อไปโคราชก็ใช่
อืม อืม
ที่เมื่อยี่สิบสี่ศพก็เป็นรถรถเอ่อรถตู้ใช่ไหมรถเช่าเหมือนกัน
อืม
อืม
ใช่ไหม
อืม
คือรถพวกนี้วิ่งที่ไหนก็ไม่รู้เพราะว่าเช่าไปไหนก็ได้คนขับมีกี่คนก็ไม่รู้นะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็การตรวจสอบเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นการตรวจสอบต่อเนื่องเอาละตอนนี้เรามี จี พี เอส คุมรถคันนี้ก็มี จี พี เอส คือรถป้ายเหลืองเนี่ยมี
อืม
จี พี เอส หมดแต่คุณจะวิ่งไปไหนทางคุณเคยไปหรือเปล่าคนขับมีสองคนหรือเปล่ามีคนประจำรถหรือเปล่าหรือว่าไอ้ถุงลมที่ว่ามีการอินสเปคหรือยางหน้าที่ข้างซ้ายเนี่ยที่มันแตกเนี่ยมันดอกมันเป็นยังไงเหรอมันมันการตรวจสอบตรงนี้รถเนี่ยอันตรายจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นการการดำเนินการกับรถสามศูนย์เนี่ยซึ่งนักท่องเที่ยว
อืม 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 อืม
อืมอืม
ก็มากันเยอะมันต้องดูแลเป็นพิเศษและโดยเฉพาะที่จะเอาไปใช้กับนักเรียนเนี่ยมันต้อง
ใช่
ค่ะ
พิเศษและพิเศษ
อืม
ตรวจสอบ
อืม
อ่า
สองชั้นโรงเรียนต้องตรวจทีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ทางกรมทางขนส่งทางบกของจังหวัดเนี่ยก็อาจจะต้องมาตรวจครั้งหนึ่งก่อนที่จะเอารถเด็กให้เด็กขึ้นไปนั่งรถพวกนี้ออกไปได้ต้องตรวจสองชั้น
อืม
ค่ะ
ทุกครั้ง
อืม
ค่ะ
ที่ไปทัศนศึกษาต้องตรวจก่อนไหม
อืม ค่ะ
อืมอืม
คุณคุณนิกรคะถามถามใน
ใช่ไหมไม่ใช่ตรวจปีละครั้ง
ในปัญหาในระบบเนาะ คือเชื่อว่าตอนนี้สื่อหลายๆสื่อพยายามทำสกู๊ปเจาะลึกอะไรต่างๆนานา
ครับครับ
เมื่อวานนี้สำนักข่าวไทยไปเจอเคสหนึ่งคือผู้ที่ทำงานอยู่ที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสภาพรถเนี่ยเขาก็ยอมรับบอกว่าคือมันก็จะมีคนลักลอบอ่ะคุณนิกรสมมติว่า
อือ
คุณจะสามารถติดตั้งถังก๊าซได้เท่านี้คุณแจ้งเราเท่านี้เหมือนกับกรณีนี้แจ้งไว้หกติดจริงสิบเอ็ดเขาบอกว่าบางทีก็ถอดเข้าถอดออก ตอนมาตรวจก็
อืม
ถอดออกแต่พอไปวิ่งจริงติดเต็มคือไอ้รูโหว่ในทางปฏิบัติเนี่ยค่ะคือ
อืม ครับ
ระเบียบกฎมันอาจจะเป๊ะหมดเลยแต่ไอ้ทางปฏิบัติที่มีการแบบลักลอบทำรู้เห็นกันในวงการเนี่ยพี่นิกรก็เคยกำกับดูแลงานของกระทรวงคมนาคมมา
ใช่ ครับ
ไอ้ปัญหาแบบนี้ซึ่งหลายคนบอกว่ามันบางทีมันก็พันเกี่ยวกับการคอร์รัปชันด้วยซ้ำไปอ่ะในฐานะที่เราเป็นนักการเมืองด้วยอยู่ในสภาด้วยแล้วเราก็เห็นความสูญเสียมามากมายอย่างเงี้ยในทางปฏิบัติอะค่ะชาวบ้านเนี่ยให้ไปดูเองตรวจเองโรงเรียนคุณครูต่อให้เป็นผอ.โรงเรียนดิฉันว่าเขาก็คงไม่แม่นหรอกเรื่องไปตรวจสภาพรถว่ามันปลอดภัยสำหรับการจะไปว่าจ้างให้เด็กแค่ไหนเพราะถ้าเขาบอกตรวจทุกปีตรวจสภาพมาแล้วจบ
อืม
เออจะทำยังไงดีคะพี่นิกร
คือเราเอาเด็กไว้ก่อนนะเบื้องต้นเพราะว่าเหตุ
อ่า
อืม
ตรงนี้เราแก้ปัญหาในหนึ่งปีไม่ได้แต่ต่อ
อืม
อืม
จากนี้ที่สูญเสียไปตรงนี้ รถคันนี้นะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าเรามามามา imagine ดูว่าถ้าระบบของเราการในการตรวจสอบเอารถไปทัศนศึกษาการที่จะไปได้เนี่ยมันต้องผ่านการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ทีนี้พออีกครั้งหนึ่งเนี่ยขน ขนส่งจังหวัด สิงห์สิงห์บุรีฉะนั้นนี้ผมยกแค่ยกตัวอย่าง
อืม
ค่ะ
จะต้องส่งคนมาตรวจหรือตรวจรถคันนี้ก็ปลอดภัยหรือเปล่าอีกครั้งหนึ่งก่อนก่อนรถจะออกไม่งั้นเนี่ยออกไม่ได้แล้วนี่เรามีระเบียบขึ้นมาเป็นการไอ้เหมือนเครื่องบินเนี่ยทุกครั้งที่บินก็รู้กันหมดแล้วทำไมต้องบอกล่ะทำไมต้องบอกล่ะการตรวจอีก
อืม อืม อืม
ค่ะ
ครั้งหนึ่งมันจำเป็นแล้วก็
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขาตรวจแล้วก็ ถังแก๊สเป็นยังไงถังแก๊สอ้าวตายแล้วเกินมาจากหกเป็นสิบเอ็ด
อืม
เกินมาเกือบเท่าหนึ่งเนี่ย แสดงว่ารถคันนี้มีปัญหาแล้วเรื่องไม่ปลอดภัยแล้วมันมันก็รอดไปแต่ไอ้ปัญหาเรื่องที่ไปแอบติดเป็น
อืม อืม
เข้าไปอีกเนี่ยตรงเนี้ยถ้าหากว่าจดทะเบียนแบบนี้มันจะมีปัญหาในตัวมันเองก็ก็ตรวจสอบคนผิดไปถูกไหมครับแต่ไอ้ตรงเนี้ยเรามาป้องกันเด็กกลุ่มนี้สมมติว่าเราหมุนเวลากลับไปได้
ครับ อืม อืม
ทีนี้ประเด็นที่ที่ถ้าจะมองในเชิงโครงสร้างเนี่ย มันเป็นประเด็นปัญหาที่ว่าไอ้ทราบกันอยู่แล้วว่าไอ้แก๊สธรรมชาติเนี่ยประเทศเรามันน้ำมันมันแพง
ครับ
เราใช้แก๊สกันเยอะมากพอเยอะแล้ววิ่งทางไกล
อืม อืม
ต้นตอปัญหาใส่หกถังไม่พอเติมไปอีก
อืม
อืม
ห้าอ่าตรงนี้มันเป็นสภาพปัญหาอีกแบบทีนี้ปัญหาก็คือแก๊สเนี่ยมันอันตรายทุกอันแหละไอ้ปัญหา
อืม
ค่ะ
เวลาไปตรวจเนี่ยมันปลอดภัยแต่ว่าพอมันไปเฉี่ยวชนมันเกิดประกายไฟ
อืม
แก๊สมันก็รั่วทุกที
อืม
แล้วก็
อืม
ลักษณะของแก๊สเนี่ยมันก็มันลอยขึ้นบนใช่ไหม ซี เอ็น จี เนี่ยพอลอยขึ้นบนมันก็ไปอยู่ในในรถที่ออกไม่ได้
ครับ
มันก็เผาหมดทั้งคันเลยเพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาที่ต้องพิจารณาในเชิงองค์รวมว่าลักษณะของแก๊สที่ว่ามันควรจะอยู่บนหลังคาหรือเปล่าหรือว่าบนหลังคามันเห็น
ครับ อืม อืม
อืม
ว่ามีกี่ถังถูกไหมครับ
อืม
อืมอืม
ลักษณะตรงนี้ ระบบที่ไม่ปลอดภัยตรงนี้ต้องทบทวนกันใหม่เหมือนกันถ้าอยู่บนหลังคาถ้ามันรั่วมันก็ลอยขึ้นไปข้างบนมันไม่เข้ามาในตัวถังสิถูกไหมครับไอ้ตรงนี้โดยรวมเพราะ
อืม อืม อ่า อืม
คำถามของคุณอรวรรณเมื่อกี้มันเป็นความ เป็นรูรั่วของระบบแต่มันไป
อืม
ค่ะ
รั่วตรงกับเด็กเหล่านี้พอดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องมีความผิดแต่ผมกำลังเสนอว่าระบบมันมีอยู่แล้วว่าไอ้นี่มันเป็นรูรูรั่วมันต้องมีระบบที่ตรวจสอบพบก่อนที่จะเกิดเหตุ
อืม ครับ
ก็คือการ
คุณนิกร
ซ้ำแล้วซ้ำอีกนั่นแหละถูกต้อง
อืม คุณนิกร
ครับ
ในสภาพความเป็นจริงอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นนะที่ผมได้ได้ติดตามเนี่ย ตอนนี้มีการพยายามทำไปถึงเรื่องของมาตรฐานสัญญาเช่ารถนะอันนี้เรื่องหนึ่งเลยที่เป็นประเด็นที่มันหลากหลวมมากเราจะแก้ยังไงครับอันที่สองเนี่ยเราต้องยอมรับความจริงว่าโรงเรียนสถานศึกษานี่มีเงินไม่เท่ากันหรอกเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องไปเช่ารถราคาที่มันไม่ไม่ไม่แพงมากนักมาตรฐานอาจจะไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าไปเช่ารถที่มันมีมาตรฐานดีรถที่เขาเขาดูแลอย่างดีราคามันแพง เพราะฉะนั้นตรงนี้จะแก้ยังไงตรงนี้ก่อน
อืม ผมผมเรียนคุณพิเชษว่าตอนสมัยเป็นรัฐมนตรีช่วยคมนาคมเนี่ยผมออกรถเอ่อรถทัวร์ห้าดาว นะรถรถหมายถึงว่ารถทัวร์ห้าดาวไว้รับนักท่องเที่ยวคนขับมีสองคนมีรถเอ่อเอ่อสแกนเนียนะอย่างดีใช่ไหม
อืม ครับ อืมอืมครับ
ปรากฏว่าสู้รถธรรมดาไม่ได้ราคามันต่างกันครึ่งหนึ่ง
นี่ไง
เราทำรถดีมาตรฐานมันก็สูงทีนี้ไอ้ต่างกันครึ่งตรงเนี้ยสุดท้ายก็แพ้ทัวร์ชิงฉับ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ก็ก็ก็ประเด็นที่ว่าเนี่ยทีนี้ไอ้ประเด็นเรื่องมาตรฐานตรงนี้เอ่อเอ่อลักษณะของความปลอดภัยตรงนี้มันต้องมีเกณฑ์มาตรฐานว่าขั้นต่ำเท่าไหร่เพราะว่ามันไปสู้ราคาโรงเรียนเองเนี่ยที่ผมบอกบอกไปแล้วว่าในรายงานของเราเสนอไปแล้วว่าคือเราค้นพบว่าอย่างนี้
อืม ครับ
งบประมาณที่ให้กับเด็กเนี่ยต่ำมาก
อืม
อืม
เฉลี่ยต่อหัวพอไปเที่ยวกันปั๊บเนี่ยครูจะออกตังเองเหรอใช่ไหมก็ต้องเอาไปเช่ารถกันไปไปไปจ้างรถที่มันถูกที่สุดแหละอย่างที่บอกแล้วว่ามีการซ่อนโดยการที่ว่าออกตั้งแต่
อืม เออ อืม
ออกให้เพื่อให้เด็กนอนกลางคืนเนี่ย
อืม
บนรถ
อืม
อืม
ใช่ไหมแล้วก็
อืม
ให้ถูกที่สุดไอ้ตรงนี้เราขยายและคอมเมนต์ไปแล้วว่าจะต้องให้งบประมาณเพียงพอเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
ปัญหามันเห็นไหมมันวนเป็นวงอ่ะมันซ้อนตรงนั้นรั่วตรง
ค่ะ
อืม
นี้รั่วตรงนั้นมีปัญหาเราต้องจัดทั้งระบบใหม่เลยในการกำกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ดูแลเรื่องนี้ครับ
ค่ะ โอโอกาสที่คุณสุริยะนะคะเป็นรองนายกคุมคมนาคมนะเมื่อวานนี้ใช้คำ
อืม
ครับ
พูดนะคะในการแถลงข่าวพร้อมกับท่านนายกบอกว่าต้องใช้เรื่องนี้สังคายนาทั้งหมดแล้วในส่วน
อืม
ใช่
ของทางคุณนิกรเองก็อยู่ในสภาเป็นรัฐบาลมาต่อเนื่องมาตลอดในความเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยคิดว่าจะมีความเป็นไปได้ว่าจากรายงานที่ส่งไปแล้วก็ไม่รู้มีคนเปิดอ่านหรือเปล่าทำก็ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยนะคะจะสามารถทำให้เกิด
อืม
action เนี่ยนะ implement เนี่ยนะคะศัพท์แบบงานวิจัยเนี่ยมันได้ยังไงดีคะเอาเป็นว่าให้ให้
อืม
เอ่อ
ประชาชนมันจะมีความหวังหน่อยอะค่ะ
ครับ
ผมผมคิดว่าตอนนี้คือมันมันเวลาที่จะโทษกันเนี่ยยังพอมีแต่ว่าตอนนี้เวลาทำงานก่อน
อืม อืม
ผมกำลังเตรียม
อืม
อืม
รายละเอียดว่าไอ้รายงานความไปทางถนนเนี่ยเสนอแล้วถูกไหมมีอยู่
อืม ค่ะ
ครับ
เราจะดึงออกมาเฉพาะเรื่องนี้คือเอาเรื่องนี้เป็น spearhead เป็นหัวหอกไปลื้อไอ้ระบบเท่าที่จะทำได้ที่ว่า
อืม
อืม
มีการดึงมาตรวจใหม่กันหมื่นกว่าคันก็ทำไปเถอะแต่ว่าครั้งต่อ
อืม
อืม
ไปจะมีอีกไหมทีนี้ประเด็นก็คือว่าทางฝ่ายรัฐบาลคงจะต้องทำเพราะนโยบายของรัฐบาลนี้ก็เขียนไว้ใช่ไหมว่าว่า
อืม
อืม
จะต้องมีส่งเสริมความปลอดภัยทางถนนอยู่ในข้อ สามจุดสอง
ครับ
ก็มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนโยบายไม่ต้องไปเพิ่มอยู่แล้วทีนี้
ค่ะ อืม อืม
สำหรับรัฐบาลก็ต้องวงตามนี้แล้วก็เข้าใจว่านายกรัฐมนตรีก็คงรู้สึกว่าก็เป็นแม่ด้วยนี่ใช่ไหมก็
ค่ะ
อืม
ก็ผลักไป
ค่ะ
คงจะรู้สึกกันแล้วแต่นี้ทางสภาเองวันที่ยี่สิบห้าจะประชุมผมกำลังเตรียม
ครับ
อ่า
ประเด็นอยู่เพราะว่าเรามีภาคีในกลุ่มมูลนิธิประชาปลอดภัยเนี่ยเราจะเสนอความเห็นคือเอาระบบของรัฐสภาไม่ใช่สภาผู้แทนราษฎรไม่ใช่กรรมาธิการชุดใดชุดหนึ่งในนั้นมีกรรมาธิการการศึกษาอยู่ด้วยนะครับ
ครับ อืม อืมอืม
อืม
เอามารวมเสียระวางไว้ตรงกลางย้ำไปที่รัฐบาลอีกทีช่วยกันระหว่างระบบนิติบัญญัติกับ
อืม อืม
ระบบบริหารเนี่ยลองดูแลเรื่องนี้กันอีกทีไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็เสียกันอีกในอนาคตมันรอเราอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราจะใช้โอกาสนี้ไม่งั้นอย่างที่
ครับ
ค่ะ
ผมเรียนแล้วว่าเราจะเสียเด็กๆเหล่านี้ไปฟรีๆแล้วก็ทุกอย่างมัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็เป็นเป็นไฟไหม้ฟางไปอีกนะครับ
ค่ะ
อืม
ผมใน
แอบทัก
ครับ
ส่วนที่ที่เรารับผิดชอบเนี่ยเราจะยืนยันว่าจะดำเนินการ
แอบทักส่งท้ายค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
อย่างเต็มที่จากประสบการณ์ที่มีทั้งหมดครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะแอบทักส่งท้ายนะคะคุณนิกรคะเหตุเกิดวันที่หนึ่งตุลากว่าพี่ๆจะได้คุยคือยี่สิบห้าตุลาก็เลยฝากว่าถ้าเกิดใช้กำลังภายในเร่งให้มันเร็วหน่อยก็จะดีนะคะวันนี้
อืม
มา
กราบขอบพระคุณมากๆเลย
ครับ
ครับ
นะคะเดี๋ยวจะรอดูความคืบหน้าต่างๆเพราะเห็นถึงความทุ่มเทอยู่นะคะในการทำงานในการศึกษามารอบด้านแต่อย่างที่บอกว่าเราจะทำให้มันเกิดผลได้ยังไงวันนี้กราบขอบพระคุณคุณนิกรและเราสาม
อืม ครับ
ด้วยความยินดีครับ
คนคุณวิเชษฐ์ดิฉันอรวรรณ
ครับช่วย
ค่ะ
ครับ
ลากันพร้อมไปเลยค่ะ
ช่วยกันครับช่วยกันครับ
ขอบคุณ
ครับ
ช่วยกัน
ครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี